อ่ะ แล้วผมฟังทางไลฟ์ด้วย เอาเชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ พบกับหมออ้อยเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ในรูปแบบใหม่ทั้ง 12 ราศีค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไขและข้อควรระวังก็ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติ ราศี มิถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม การงานมีโอกาสต้องเดินทางไกลเพื่อปฏิบัติหน้าที่การงานหรือภารกิจบางอย่าง ในช่วงระยะนี้การงานของท่านอาจเกิดข้อผิดพลาด จนต้องทำงานซ้ำซากหลายรอบ อาจก่อให้เกิดความยุ่งยากจุกจิกหัวใจ ขอให้อดทนและจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน การเงิน มีงานระยะสั้นๆเข้ามาเยอะมาก การเงินดีจะได้ทำงาน อดิเรกเยอะ ความรัก อาจพบเจอคนถูกใจ มีความรักครั้งใหม่ โดยแอบคบหากัน มีโอกาสมีลูก ป้องกันให้ดีนะคะ สุขภาพ จะเกิดความเครียด ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อและกระดูก โชคลาภได้จากการงาน เป็นงานอดิเรก งานจ็อบ งานประจำ งานที่ทำระยะสั้นๆ อุบัติเหตุ เกิดขึ้นจากความคึกคะนอง หรือเดินขึ้นที่สูง โดยไม่ระวังอาจลื่นล้มได้ เรื่องทั่วไป มีเกณฑ์สูญเสียญาติผู้ใหญ่ หรือเดินทางห่างจากคู่ครอง ข้อควรระวัง ให้ระวังเอกสารสัญญา หรือมีโอกาส ผิดนัดและล่าช้าได้ค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นคำพยากรณ์
มิถุน
ของดวงชะตาชาวลัคนาราศีมิถุน โดยไพ่นาคราชประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 ท่านใดที่มีความประสงค์จะดูดวงส่วนตัวกับหมออ้อยติดต่อ 0990015956 และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ